ตอนนี้หลักๆทำโปรดิวเซอร์ครับ music producer ครับผมแล้วก็ music director ด้วยเพิ่งทำให้วง BUS ไปเมื่อปลายปีที่แล้วครับผมอันนี้แบบไม่ได้เกินจริงเลยครับคือผมก็รักงานแสดงนะแต่ว่างานเพลงมันเป็นความฝันของผมมาตั้งแต่แบบเด็กมากๆครับคือเราอยากทำงานเพลงมาตลอดแล้วก็พอได้เรียนจบผมก็จบดุริยางค์มาด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบมาทำงานสายเพลงที่เราอยากทำมาตั้งแต่เด็กเต็มตัวก็เลยแบบ อาจจะต้องรับงานแสดงน้อยลงซึ่งก็แทบไม่ได้รับเลยก็เรื่องล่าสุดที่รับคือ Dr. Climax ของ Netflix แต่ว่าเรื่องนี้ก็คือเหมือนกับว่า ถ่ายไว้2ปีแล้วครับปีนี้ก็เพิ่งเปิดสตูดิโอที่บ้านใช่ครับก็ถ้าใครดูอยู่ก็จ้างงานได้ครับล่าสุดก็เนี่ยเพิ่งเมื่อวานเลยครับของวง Per Peach ก็เพิ่งปล่อยเพลงไปนะครับชื่อเพลงตกใจทำไม่ลงอันนี้ก็ผมก็ produce เหมือนกันมีงานของพี่ก้อยของปีที่แล้วด้วยไม่รู้เคยฟังกันหรือเปล่าของเพลงจางหายครับพี่ก้อยอรัชพรสนุกมากเลยครับ <laughs> ผมไม่มีคำอื่นแล้วแต่ผมคือมันเป็นอย่างที่บอกว่ามันเป็นงานที่ผมฝันไว้ตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยก็พอได้ทำจริงๆก็สนุกมากอย่างที่คิดไว้แต่ก็เหนื่อยมากเหมือนกันครับก็เหนื่อยไม่แพ้การทำงานแสดงเลยจริงๆก็บอกตรงว่าคือในแง่ของงานแสดงก็เรื่องรายได้ก็จะมีมากกว่าอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราก็ทำตรงนี้มานานกว่าเนาะมันก็จะมีงานที่มีรายได้มากกว่างานเพลงแต่ว่าผมรู้สึกว่า คือกับงานเพลงครับเหมือนเราเพิ่งได้ มาทำเต็มตัว แบบเนี่ยปีที่2เองครับที่เราได้มาจับงานโปรดิวเซอร์อะไรเงี้ยซึ่งผมก็คิดว่าในอนาคตมันก็คงเพิ่มขึ้นแหละ <laughs> แต่ว่า ผมมีความสุขครับพูดตรงๆว่าไม่กลัวครับใช่ใช่คือเวลาผมไปสัมภาษณ์อะไรเงี้ยแบบถ้าช่วงก่อนอันนี้ผมทำทั้งแสดงไปด้วยแล้วก็ ทำวงดนตรีไปด้วย คือช่วงนั้นคนก็จะถามว่าแบบถ้าต้องเลือกอะไรเงี้ยงานแสดงกับงานเพลงก็ผมก็เลือกงานเพลงซึ่งในวันนี้ผมยังตอบอย่างนั้นอยู่ว่าแบบผมก็อยาก honest กับทุกคนว่าผมก็เลือกงานเพลงอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่แต่ว่างานแสดงจริงๆก็ถ้าบทมันแบบเฮ้ยเราอยากจะเล่นแบบเป็นโอกาสที่ดีเราก็พร้อมจะรับไว้มันผมไม่ได้มีสเปคอย่างนั้นเลยครับคือแค่อ่านแล้วใช่แล้วก็ เช่นแบบว่าได้เจอเพื่อนร่วมงานที่อยากทำงานด้วยหรือว่าแบบผู้กำกับที่เราเป็นแฟนคลับอยู่แล้วอะไรเงี้ยจริงๆอย่างเรื่องนี้ครับฤดูหลงป่าจริงๆ ตอนผมอยู่นาดาวก็มีซีรีส์ BL ติดต่อมาเยอะเหมือนกันโอ้เสียงเขาอีกแล้วเหมือนกันก็มีซีรีส์ BL ติดต่อมาแต่ว่าที่เลือกรับเรื่องนี้ครับเพราะว่าเราก็ไว้ใจใน production ของพี่อนันดาแล้วก็พี่เจี๊ยบแล้วก็ตอนนั้นพี่ยงกับพี่บอมก็ช่วยดูด้วยแล้วเขาก็คิดว่าเฮ้ยน่าเล่นนะอะไรเงี้ยก็เลยรับครับผมใช่ก็ดีใจที่พี่เจี๊ยบ เห็นถึงความสามารถหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะเห็นแค่รูปก็อาจจะไม่มีความสามารถเท่าไหร่แต่ว่าเห็นรูปก็ขอบคุณครับพี่ผมทำค่อนข้างกว้างครับก็ งั้นขายของแล้วกันฮะ <laughs> ก็มีงาน T-pop ของวง Pretzelle ครับใช่วง Pretzelle ก็เพิ่งปล่อยไปปีที่แล้วเป็นงาน T-pop แล้วก็จะมีงานที่เป็นงานเพลงอินดี้เลยครับเป็นภาษาอังกฤษก็ ศิลปินชื่อพามิก็อันนี้ก็จะเป็นของค่ายชื่อจุยซี่ที่เป็นค่ายที่ปั้น Hives ครับวง Hives อะที่พี่เจมส์กับพี่การ ใช่ใช่ก็เป็นค่ายเดียวกับวง Hives ก็แบบลีกเป็นลีกของเพลงต่างประเทศใช่แล้วก็จะมีอินดี้ไทยก็จะมีเพอร์พีชใช่ครับแล้วก็พี่ก้อยนะครับพี่ก้อยอรัชพร